ออกจากหน้าไมค์ก็มาที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวข้าราชการเขางงว่ามันเป็นคอนเสิร์ตหรือเป็นอะไรนะครับ ไม่ใช่คอนเสิร์ตครับ วันนี้มาต่อต้านพรรคประชาธิปัตย์ เรียนพี่น้องนะครับข้าราชการที่อยู่ในศาลากลางจังหวัด และก็พี่น้องที่มาทำธุรกรรมที่ศาลากลางจังหวัดนะครับทางกฎหมายทั้งหมดเนี่ยนะฮะ วันนี้ เราในฐานะประชาชน พรรคประชาธิปัตย์ครับกำลังก่อวอร์ดทำลายการบริหารประเทศทำลายการบรรยากาศการลงทุน เพื่อให้ประเทศนี้เกิดวิกฤตทางการเมือง เพื่อที่จะได้มีการยุบพรรคเพื่อที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับเพื่อที่จะเรียกให้ทหารนะครับมาปฏิวัติโดยประกาศว่าจะไล่ นายก คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากประเทศเหมือนพี่ชาย ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เลือกพรรคเพื่อไทย สาเหตุที่เลือกพรรคเพื่อไทยขึ้นมาไม่ใช่เพราะอะไร เพราะเราเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยคือนักบริหาร เขาเป็นมืออาชีพในการบริหาร แต่พรรคประชาธิปัตย์เป็นนักพูดครับเป็นนักปราศัยไม่ใช่นักบริหาร เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอาว่าวันนี้จะให้นักพูด จะให้นักการเมืองมืออาชีพจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมาบริหารประเทศขนาดนั้นเหรอฮะ ที่ผ่านมาท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าไข่ชั่งกิโลขายมันเลวร้ายขนาดไหน เด็กปัญญาอ่อนนะครับเขายังไม่ทำขนาดนี้แต่อันนี้มันทำฮะ สาเหตุที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับดิ้นรนเพราะอะไรครับเพราะกลัวว่าโครงการ สองจุดสอง ล้านล้านจะผ่าน ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงพรบนิรโทษกรรมที่พรรคประชาธิปัตย์เอามาบิดเบือน แต่อยู่ที่ต้องการล้มรัฐบาลไม่ต้องการให้รัฐบาลนี้ดำเนินการโครงการ สองจุดสอง ล้านล้านบาท สามจุดห้า แสนล้านบาท ในการบริหารจัดการเรื่องน้ำ ประเด็นอื่นพลอยฟ้าพลอยฝนแล้วก็เอาประเด็นของนิรโทษกรรมออกมาพูดวันนี้ต้องเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนว่ารัฐบาลไม่เอานิรโทษกรรมสุดซอยแล้ว แล้วพรบทุกอย่างที่ถูกนำเสนอไปหกฉบับรัฐบาลก็ยกเลิกหมดแล้ว ยอมขนาดนี้พวกคุณยังจะเอาอะไรอีกครับ ผมถามว่าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เจตนารมณ์เพื่อล้มรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งประเทศชาติเสียหายมาเยอะแล้ว เสียหายมาตั้งแต่รัฐบาลอภิรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศชาติอย่างย่อยยับไปแล้วครับ ตั้งแต่ก่อนการรัฐประหาร ก็ไม่ลงเลือกตั้ง ให้เกิดบรรยากาศทางการเมืองให้เกิดความเลวร้ายทางการเมืองครับ ผลสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนรวมทั้งข้าราชการในบ้านนี้เมืองนี้ได้รับผลกรรมนะครับประเทศต้องตกต่ำเพราะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพราะสุเทพเทือกสุบรรณ วันนี้ประชาชนจะยอมไม่ได้นะครับ ประชาชนจะต้องรวมกันรวมตัวกันออกมาฮะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตรงนี้ยังไม่เยอะ พี่น้องที่อยู่ที่บ้านรีบออกมา เราจะต้องผนึกกำลังกันนะครับอย่างเต็มที่ในวันนี้นะครับประกาศศักดาว่าประชาชนต้องการสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้บริหารประเทศชาติต่อไปใครจะมาล้มไม่ได้ สิ่งที่เราต้องการ คือให้รัฐบาลบริหารประเทศชาติต่อไป วันนี้หลังจากการก่อการรัฐประหาร จากการนะครับชักจูงชี้โพงให้กระลอกของพรรคประชาธิปัตย์ สมรู้ร่วมคิดกันทำลายประเทศปล้นประเทศไปแปดแสนล้านบาท การปฏิวัติทำให้ประเทศชาติถอยหลังทำให้ประเทศชาติล้าหลัง เกิดสูญญากาศหนึ่งปี พอปีต่อมาก็เอาพวกตัวเองขึ้นมาบริหารก็คือสุรยุทธ์จุลานนท์ เป็นเรื่องที่เรารับไม่ได้ เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น พอท่านสมัครสมชายชนะการเลือกตั้งก็ไม่ยอมก่อวอร์ดปิดสนามบินสุวรรณภูมิเกิดความเดือดร้อนไปทั้งแผ่นดิน ท่านลองคิดดูว่าความชั่วของพรรคประชาธิปัตย์มันขนาดไหน วันนี้ความชั่วของพรรคประชาธิปัตย์ต้องการล้มความเจริญของประเทศชาติแล้วประชาชนคนไทยยอมรับได้หรือไม่ ท่านก็ลองคิดเอานะครับบรรดาข้าราชการทั้งหลาย ที่ท่านอยู่ขณะนี้แหละที่ท่านฟังอยู่ขณะนี้ท่านลองคิดเอานะครับว่า ประเทศชาติเนี่ยนะครับกำลังจะเดินลงเหว เราจะปล่อยให้เดินลงเหวกันนั้นเหรอครับ ซึ่งวันนี้นะครับที่ประชาชนพี่น้องคนเสื้อแดงและพี่น้องประชาชนออกมาร่วมกัน เพื่อต่อต้านพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งวันนี้เหลิงว่ามีมวลชนเข้าร่วม มวลชนที่เข้าร่วมเนี่ยต่างก็รู้ครับ ทุกคนก็ไม่ได้พูดความจริงนะครับอธิการบดีตามมหาลัยต่างๆพยายามจะพูดออกมาว่าการนิรโทษกรรมครั้งนี้นิรโทษกรรมให้พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร แต่ผมถามว่าอธิการบดีไอ้พวกควาย เคยคิดไหมเคยเข้าใจไหม ถ้าพรบนิรโทษกรรมเนี่ยมันเลวร้าย มาตราสามศูนย์เก้ามันไม่เลวร้ายกว่านี้เหรอครับ มาตราสามศูนย์เก้านิรโทษกรรมให้คณะรัฐประหาร ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตถามว่าไอ้คณะบดีเฮงซวยพวกมึงเห็นชอบได้ยังไงให้มันผ่านได้ยังไง รัฐประหารทำประเทศชาติเสียหายแปดแสนล้าน ค่าปฏิวัติหนึ่งหมื่นล้านงบรับอีกหกพันล้านผมถามว่ามีใครไปตรวจสอบมันอธิการบดีทำไมพวกมึงไม่ไปตรวจสอบ ประเทศชาติประชาชนจะต้องมารับเวรรับกรรมจากไอ้พวกจันไรบ้านจันไรเมืองพวกนี้เหรอครับ การรัฐประหารที่ผ่านมาทุกคนก็รู้ว่าประเทศชาติถอยหลัง แต่กลับทำกันได้ลงคอ ไม่ออกมาต่อต้านไม่อะไรใดทั้งสิ้นสี่สิบสวก็นั่งเฉย ทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจตัวเองว่าการรัฐประหารในมาตราสามศูนย์เก้ามันขัดหลักนิติรัฐนิติธรรมทุกอย่าง แต่ทำไมครับ ทำไมรับกันได้ทำไมไม่ดัดจริตตอแหลออกมากัน วันนี้ประชาชนออกมา ผมบอกว่า ประชาชนนะครับที่ดัดจริตตอแหลเนี่ยเลิกสักที บ้านเมืองจะพัฒนาต่อไปนิรโทษกรรมก็ยกเลิกไปแล้วแล้วพวกคุณก่อวอร์ดอะไร พรรคประชาธิปัตย์ก่อวอร์ดได้ยังไงคุณสมควรที่ยุติเพราะรัฐบาลเพื่อไทยเขายุติแล้วพรรคเพื่อไทยเขายุติแล้วคุณต้องยุติตามอย่ามาก่อวอร์ดในจังหวัดสมุทรปราการไม่ยอม พ่อแม่พี่น้องครับ บรรดาประชาชนที่อยู่ในบริเวณนี้ทุกท่าน สาเหตุที่ประชาชนคนเสื้อแดง มารวมตัวกันที่นี่ต้องการมาฟ้องประชาชนต้องการมาบอกประชาชนให้รับรู้ว่าวันนี้มีไอ้ทรราชอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณ ก็ลองคิดดูครับ คนสวนลุมที่บอกว่ามีปัญญาเหลือเกิน ชนชั้นกลาง ชนชั้นกลางนะครับอย่างสีลม ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันโง่เป็นควายกันขนาดนี้เหรอฮะ ก็รู้ทั้งรู้ว่าไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยเป็นพวกโกง โกงแผ่นดินโกงชาติสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งไอ้สุเทพโดนเต็มเต็มยุคไอ้ชวนหลีกภัย แต่เสือกไปสนับสนุนไอ้สุเทพ สรุปแล้วเนี่ยผู้นำของกลุ่มคนเสื้อเหลืองผู้นำของพันธมิตรคือใครครับคือไอ้โจรห้าร้อยอย่างไอ้สุเทพเทือกสุบรรณสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนี่ครับชัดเจนมากที่สุด ครับขอบคุณนะครับแหม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับพระพุทธครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ลองคิดดูครับแกนนำของฝั่งนั้นเป็นใครครับเป็นคนที่โกงชาติบ้านเมือง โกงแผ่นดินหลวงนะครับแผ่นดินหลวงเนี่ยเอาไปแจกเอาไปขายสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองในฐานะนักการเมืองถามว่าอธิการบดีทำไมมึงไม่ไปถอนงอกไอ้เทพวะ ขอบคุณครับ แต่มาอะไรนักหนากับพันตำรวจโทดรทักษิณ จะเป็นจะตายให้ได้พันตำรวจโทดรทักษิณเขาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติจนประชาชนออกมาปกป้องเขาแต่ถามว่าไอ้ควายสุเทพมีใครออกมาปกป้องมันไหม คนสวนลุมก็ออกมา คนกรุงเทพก็ออกมา บอกว่านี่คือการต่อสู้ล้มล้างคนโกงชาติว่าอย่างนั้น ใครโกงชาติ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้สุเทพ ทุกสุบรรณยืนอยู่ทนโทษนะมึงก็ไปจัดการมันก่อน เอามาให้ติดคุกก่อนสิ หรือถ้าจะเอาคนโกงชาติจริงคดีปลสครับเสียหายหกหมื่นนะครับหกแสนหนึ่งหมื่นล้านบาททำไมไม่ไปจัดการ อธิการบดีดัดจริตตอแหลหมอชนบทดัดจริตตอแหลทั้งหลายทำไมมึงไม่ไปจัดการเรื่องคดีปลส ไอ้ตุลาการเหี้ยมันตัดสินยังไง แม่งให้รอลงอาญาไว้สามปี ปรับสองหมื่นบาทกับความเสียหายของประเทศหกแสนหนึ่งหมื่นล้านบาททนได้ยังไงคนไทย ไอ้นั้นน่ะโกงยิ่งกว่ามหาโกง เสือกดัดจริตออกมาไล่พันตำรวจโทดรทักษิณไล่คุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์ไปโกงอะไร ไปโกงอะไรครับที่เห็นมา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านของพันตำรวจโทดรทักษิณ มันบอกว่าพันตำรวจโทดรทักษิณปั่นหุ้น จนราคาหุ้นขึ้นแล้วได้กำไรมา สี่หมื่นหกพัน ล้านมันก็เลยยึดยึดโดยใคร ยึดโดยคณะรัฐประหารไอ้พวกชั่วทั้งหลายนี่แหละฮะไอ้พวกทหารระยำนะครับ พ่อแม่พี่น้องลองคิดดูครับ ครับ ขอบคุณครับ ยังไงข้าราชการท่านก็ฟังไปแล้วกันครับจริงๆมันเป็นสถานที่ราชการ แต่มันก็เป็นเงินภาษีประชาชนเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นขอพูดในฐานะประชาชนข้าราชการท่านอาจจะไม่เคยฟังท่านอาจจะไม่รับรู้ผมไม่รู้ว่าท่านรับเรื่องมาจากไหนแต่สิ่งสำคัญที่สุดเอาแค่นี้พอ เอาแค่ว่าวันนี้เนี่ยการโกงที่เกิดขึ้นในชาติบ้านเมือง ใครออกมาต่อสู้ปกป้องบ้าง ข้าราชการก็มีหน้าที่ของข้าราชการประชาชนก็ทำมาหากิน ก็มีแต่คนเสื้อแดงที่ออกมาปกป้องอยากให้ประเทศชาติเจริญพวกเราไม่ไปปิดสนามบินสุวรรณภูมิเด็ดขาด แต่มีเฉพาะคนที่ปัญญาอ่อนเป็นควายไปปิดสนามบินสุวรรณภูมิเพราะโง่ไงครับเลยไม่รู้ เพราะโง่ถูกหลงเชื่อ ถูกหลอกให้ไปปิดสนามบินสุวรรณภูมิสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทย พ่อแม่พี่น้องลองคิดดูโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับป้าครับ ป้าหลายพันแล้วนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ นะครับขอบคุณนะครับเอาเป็นค่าเวทีนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ นะฮะขอบคุณอย่างมากฮะเดี๋ยวผมเห็นป้าผาป้าผานั่งอยู่ข้างหน้านี่เองฮะกลุ่มแดงใต้ดินสำโรงฮะเอาตบมือให้หน่อยครับ เอาป้าหนุ่ม ครับ แม่มากันพบฮะเนี่ยพี่เล็กสำโรงใต้นี่ขาที่เขาขาปี๊ดนะฮะ ก็มาร่วมกันนะมาร่วมกันตรงนี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านท่านรีบเดินทางมาบางคนบอกเลยฮะอยู่ถึงพระรามสามเดี๋ยวจะมาฮะนะครับอยู่สาทรก็มา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า พี่บอลเก็บหน่อยครับ นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็เท่ากับว่า วันนี้ที่เราออกมาต่อต้านเพราะเขากำลังจะทำลายประเทศชาติพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศมันจะเป็นยังไง วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ก่อวอร์ด คนที่เขาไม่ชอบพรรคเพื่อไทยเขารู้สึกทนไม่ไหวจะเป็นจะตายกับความเจริญของประเทศกลัวว่าประเทศชาติจะเจริญครับผมก็งงเหมือนกันว่าคนพวกนี้ใช้สมองข้างไหนคิด คิดอยู่อย่างเดียวเอาหลักการเอาบ้าเอาบออะไรก็ไม่รู้ แต่สุดท้ายประเทศนำไปครับสู่อะไรครับสู่ความหายนะของประเทศผมอยากจะถามว่าคนสีลมพวกคุณมีเซนส์ขนาดไหน พวกคุณบอกว่าพวกคุณมาเป่านกหวีดเป่านกหวีดเพื่อขับไล่รัฐบาล เป่านกหวีดเพื่อต่อต้านพรบนิรโทษกรรม ก็นี่ไงนิรโทษกรรมยุติแล้ว เขาก็ไม่เดินต่อแล้วเขาอุตส่าห์ถอยขนาดนี้ยังไม่สำนึกประเทศชาติอีกเหรอฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราต้องต่อสู้ เราต้องยืนหยัดพรรคประชาธิปัตย์จะมาตั้งเวทีในจังหวัดสมุทรปราการไม่ได้เด็ดขาด ไม่ยอมครับ ผมบอกเลยนะครับนายจรูญนะครับ ฟาร์มจระเข้ผมไม่ปล่อยให้พวกคุณตั้งเวที เพราะเราไม่มีทางยอม ไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้สุเทพเทือกสุบรรณคือฆาตกรฆ่าวสันต์ผู้ทอง จังหวัดนี้มีคนตายถึงสองคน มนชัยแซ่จองกับอีกคนหนึ่งสำลักนะครับ แก๊สน้ำตาเสียชีวิตครับเนื่องจากว่าสูดเอาก๊าซพิษเข้าไป ใครออกมารับผิดชอบการขอโทษสักคำหนึ่งไม่มี รัฐบาลอุตส่าห์ว่าจะเคลียร์ให้เพื่อที่จะเอาพ่อแม่พี่น้องช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชน เราจึงเห็นด้วยกับพรบนิรโทษกรรมสุดซอย แต่วันนี้ก่อวอร์ดกัน อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ วันนี้กฎหมายเอาอะไรมึงไม่ได้มึงไม่เอานิรโทษกรรมทีนี้มึงต้องเอาตีนพี่น้องประชาชนแล้วฮะ ก็ให้มันรู้ไป ว่าวันนี้เนี่ยประชาชนจะพ่ายแพ้ไอ้สองทรราชนี้ฮะ ให้มันรู้ไปว่าไอ้สองคนนี้มันจะลอยนวลอยู่ในประเทศไทยให้ได้วันนี้เราต้องออกมาโดยเฉพาะคนเสื้อแดงต้องออกมาขับไล่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ต่อต้านมันไม่ให้มันเข้าจังหวัด มีสิทธิ์อะไรมาเอานายกกูออกวะ กูเลือกมากับมือพวกมึงไม่เลือกขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ แล้วทำไมต้องยอม ไม่จำเป็นครับพวกเรามีสิทธิ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราไปเลือกคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับ แม่เสียงเบาจังเลยเวลาใช่ใช่เอาใช่ไหมครับ แม่มันต้องอย่างนั้นสิครับขวัญกำลังใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงต้องมาปกป้องครับเพราะเราเลือกของของกูมึงจะมาทำลายได้ยังไงมึงเป็นใคร รัฐบาลมาโดยชอบธรรมกกตก็ตัดสินออกมาแล้วว่ารัฐบาลนี้ไม่มีการโกงการเลือกตั้งเลยแม้แต่นิดเดียวมาด้วยเสียงบริสุทธิ์ มึงไม่มีสิทธิ์มาไล่พวกกู นายกรัฐมนตรีคือคนที่รับใช้ประชาชนทั้งประเทศ ถ้ามึงไม่เอามึงต้องออกไปอยู่ต่างประเทศ เพราะประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้เขาเลือกแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็พ่อแม่พี่น้อง ช่วยกันระดมกันออกมาฮะ ระดมกันออกมาเยอะๆนะครับ ระดมกันออกมาให้มาก เพื่อที่เรานะครับ จะได้รับชัยชนะในวันนี้ พรรคประชาธิปัตย์แม่งกระจอกมาก แต่เสือกมีไอ้พวกดัดจริตไปกับมันเฉยๆแต่วันนี้เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะครับช่วยกันผลักดัน กำลังเดินทางมาอีกเยอะเลยครับตอนนี้คืออยู่ระหว่างทาง ฝนก็ตกรถก็ติดครับไม่เป็นไร นะครับเสียเวลาหน่อยนึง เพราะฉะนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องที่มานะครับทำธุรกรรมนะครับถ้าท่านเรียบร้อยแล้วนะครับกรุณาเอารถของท่านนะครับออก ไปจากพื้นที่ด้วยนะครับขอความกรุณาขอทำเพื่อชาติเสียสละเพื่อชาติสักวันหนึ่งนะฮะ ไม่ได้มาก่อความวุ่นวายใดๆทั้งสิ้นแต่มาบอกพวกท่านให้รู้ว่าวันนี้ประเทศมันกำลังจะสู่วิกฤตบ้านเมืองจะอยู่เฉยไม่ได้ขอบคุณครับ จะอยู่เฉยไม่ได้จะนิ่งเฉยไม่ได้ เพราะหากพรรคประชาธิปัตย์ทำสำเร็จก่อวอร์ดประสบความสำเร็จทหารออกมารัฐประหารชิบหายกันทั้งแผ่นดินเลยครับพวกท่านก็อยู่ไม่ได้ ถูกกดขี่ หรือว่าท่านต้องการให้ประเทศนี้เป็นอย่างเกาหลีเหนือ เพราะอย่าลืมว่าไอ้ม็อบที่ออกมาเนี่ยมันต้องการแช่แข็งประเทศนะท่าน มันต้องการระบบเผด็จการแต่ผมในฐานะประชาชนถูกต้องตามกฎหมายเพราะผมมาสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยทุกอย่างต้องแก้ในสภา ก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยครับ พวกผมก็เดินตามคันลองคองธรรมทุกอย่างรัฐบาลก็ทำถูกต้องทุกอย่างพรรคประชาธิปัตย์ทนไม่ได้จะเป็นจะตายออกมาคัดค้านพรบนิรโทษกรรมเขายกเลิกไปแล้วแล้วตกลงมึงว่าไงพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ถอยอีกหน้าด้านอีกถ้าหน้าด้านอย่างนี้ครับก็จะตีนอย่างเดียว ไม่ปล่อยฮะ ช่วยกันพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทยอยกันเข้ามาขอบคุณอย่างมากครับหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับอีกสักพักหนึ่งสอนรักมาลัยทองมานะครับพ่อแม่พี่น้องของเราก็มาทุกคนครับวันนี้มาร่วมกันหมดมาขึ้นเวทีช่วยกันคนละไม้คนละมือปกป้องจังหวัดสมุทรปราการจากทรราชอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คนละไม้คนละมือนะครับเอาละฮะเดี๋ยวผมขอเบรกสักครู่หนึ่งแล้วพบกับพี่มวลต่อแล้วเดี๋ยวกลับมานะครับเดี๋ยวผมขอปรึกษาหารือเรื่องงานนิดนึงครับ